ครับขอบคุณครับ
ก็จริงๆไม่มีอะไรนะครับ
เอออีกอีกอีกอย่างหนึ่งคือผมขอถามแทน OPPO หน่อยคือไดมอนเฮดติดอะไรไหมครับเรื่อง OPPO อ่ะมันมาอยู่แก๊งผมอะน้องมันออกมา
เออพี่พี่ก็อยากถามมันเหมือนกันว่าเออเออแต่มันอยู่ปะ
อ่าพี่พี่กินลองลองคุยเลยไอโป้มาคุยเลยน้อง
เออ
ครับ
เออเห็นบอกว่าพวกพี่หรืออะไรไปเหลี่ยมใส่เองเหรอ
ก็มันก็มันก็ใช่ครับที่ผมออกแก๊งมาก็มันเป็นเพราะเรื่องเนี้ยครับจริงๆมันก็ไม่ได้ออกว่าผมไปเรียนหรอก
อ่ะ
คือผมผมเฟลผมเฟลใช่ครับ
อ่าเหลี่ยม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 เรื่องอะไรครับอันนี้ไหนพูดหน่อยได้ไหม พูดแบบว่าขอแบบความจริงนะเพราะว่าสิ่งที่เองทำมันก็มีเหมือนกัน
อ่าอ่าเข้าใจก็
ถ้าพูดมาก็พูดเหมือนกันมาเลย
ก็ตอนนั้นที่ไปงานร้านได้สปริงมาใช่ไหม แล้วผมก็ถามถามถามว่าสปริงมันเท่าไหร่ แล้วก็บอกมาว่าล้านหนึ่ง แล้ว ก็ถามไปว่าล้านสามล้านสี่ออกไหมเพราะว่า ก็จริงๆก็จะขายให้อยู่แล้วแค่ล้านเดียวอ่ะขายกันเองอะผมไม่ได้หรอกแต่ว่า ก็ถามว่าต่อไปอ่ะราคาล้านสามล้านสี่อะออกไหมเพราะลูกลูกต่อไปอ่ะผมจะได้เอาไปขายกำไรของตัวเอง แต่ก็ตอบมาเองว่าล้านสามล้านสี่ก็ไม่ออกยังไงก็ไม่ออก แล้วก็แบบวันต่อมาก็เห็นแบบวันต่อมาก็เห็นคนอื่นโพสต์รับล้านห้าล้านหกมันก็เลยแบบเฟลเฟลไปเฉย
อืมก็ก็ก็คือก็คืออย่างนี้ของไอ้แก๊งอ่ะทุกคนจะเอามาขายให้ราคาถูกหมดแค่นั้นเอง แต่ถ้าเราขายไม่ได้
ไม่ใช่แต่แต่แต่ตอนนั้นแต่ตอนนั้นไม่ได้พูดว่าของในแก๊งไงตอนนั้นไม่ได้บอกว่าขายให้แก๊งอะ
ของแก๊งหมดอ่ะ
ตอนตอนนั้นไม่ได้บอกว่าขายให้แก๊งไง
เออคนคนในแก๊งอ่ะคือเยอะแยะอ่ะบางคนเอานู่นเอานี่มาขายราคามันต่ำอ่ะมันขายคนในแก๊งอ่ะมันไม่มองว่าเหลี่ยมนะ เออแต่ถ้าจะมองในในคำว่าเหลี่ยมอ่ะ ลองลองย้อนกลับไปดูไหมว่าเราเหลี่ยมอะไรบ้าง ฮะ
เรียกไงอะ
ทั้งพี่โตเกียวทั้งอะไรเงี้ย
พูดพูดเลยก็ได้พูดเลยก็ได้
ฮะ เออทั้งเอาแบบเอาเอาเอาตรงเอาตังยัดให้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือมันไม่เหลี่ยมมากกว่าหรอถามหน่อย
คืออะไรอ่ะ
ฮะ เออถามเลขอะไรเงี้ยกิฟงงกิฟเงินให้อย่างเงี้ยคือทุกอย่างอ่ะไม่ว่าจะเป็นรถแฟชั่นนู่นนี่นั่นคือเอาของเขาไปแบบไม่ได้คิดไม่แบบเอารถไปใช้เป็นสองสามเดือนอ่ะเขาเคยคิดตังค์สักบาทป่ะ
แต่เขาแต่ก็ยืมก็ไอแฟชั่นเขาแฟชั่นก็ใส่ก็ใส่ปกติแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยนะ
อ่ะ เขาพอเขาทวงก็ไม่ให้ก็ ก็ไม่ให้มั่งอะไรบ้างหาเหลี่ยมวิธีพูดจาแบบไม่คืนอย่างเงี้ย
ก็
รถก็ไม่คืน
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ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 ไอไอเรื่องนั้นอ่ะ ก็ไม่ได้คิดอะไรไงก็ไม่ไม่คิดว่าเขาจะเอามาจริง
เออก็ถึงบอกไงถ้าเรื่องนั้นไม่คิดอะไรแต่เรื่องเนี้ยเรื่องสปริงหรืออะไรอ่ะมันขายให้แก๊งอ่ะนิดหน่อยอ่ะสองสามแสนจะมาบอกเหลี่ยมถ้าอยากไป ก็บอกดีๆก็ไปแค่นั้นไม่ต้องไปใฝ่ไฟฝั่งนู้นไม่ให้อยู่ฝั่งนี้เราไปพูด
ไม่ได้ใส่ไฟก็เรื่องเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ได้บอกใครเลยนะ
ทำไมไม่บอกแล้วจะรู้ได้ไง
ถามถามลองถามพี่ตอดู เพิ่งเพิ่งมาบอกตอนที่แบบนั่นแหละตอนที่มันเรื่องเรื่องมันเกิด
อืมแล้วแล้วแล้วไม่บอกจะรู้ได้ไงแล้วพิมพ์มาใช่ไหมบอกว่าเออผมไม่ไปไหนหรอกผมไม่ไปไหนหรอกป๋าเออผมอยู่เนี่ยแหละผมติดเรียนจริงๆก็เลยถามบอกอ้าวชัวร์ใช่ไหมบอกใช่ป๋าผมผมไม่ไม่ไปไหน
ก็ตอนนั้นตอนนั้นผมก็เลยดีนะอะไรกันออกแกงก็ผมจะก็จะไม่ได้เข้าประเทศเลยนะเข้าตอนที่ไม่เล่นสตอรี่สองสอง
อืมแล้วทำไมถึงไม่คุยตรงๆอ่ะ ถ้าเรื่องสปริงหรืออะไรเงินแค่สองสามแสนอ่ะ ขอเงินอ่ะเดินมาขอเงินอ่ะ
ก็นั่นแหละก็คิดเหมือนกันว่าเงินแค่ตอนแสนมันไม่จำเป็นต้องทำอย่างไง
มา อ่าใช่ละใช่ไงแล้วแล้วเองอ่ะเวลาเองไม่มีตังค์มาขอเงินอ่ะสามแสนสี่แสนสองแสนสามแสนอ่ะ ให้ปะ
แต่ตอนแต่ตอนพี่ไม่มีตังค์พี่ก็ขอผมนะ
ฮะ ขอแล้วคืนปะคือมันยืมคืนหมดอ่ะ
ใช่ผมผมก็คือแต่ผมก็คือนะ
เออ
ก็ก็ใช่ไง
แล้วมึงถาถามพี่โตเกียวได้เลยเท่าไหร่ละกี่ล้านละเออที่ช่วยที่อะไรกันอ่ะ
ไม่ใช่แต่แต่ก็เคยก็เคยขอก็ต่างคนต่างเคยเคยยืมไม่ใช่เหรอมันเอามาพูดได้เหรอเรื่องเนี้ย ก็ต่างต่างคนก็ต่างยืมตอนนั้นตอนนั้นจะยืมสองล้านก็ก็ให้ยืมยืมแบบไม่ได้คิดอะไรก็เอาไปคืนเออยืมเออไม่ได้คิดอะไรนะเรื่องยืมเงินอ่ะ
อะไร
ไม่ได้คิดเรื่องอะไรเลยนะเกี่ยวกับเงินอ่ะ
คืออยากบอกไอ้เรื่องของขายข้าวแกงหรืออะไรเงี้ยมันมันมองว่า
ฮัน ฮันมายูจิโร่ปะทะบากิเพื่อนพ่อลูกทะเลาะกันเพื่อนอันนี้
คนในแก๊งไม่เคยมีปัญหานะเหมือนช่วยแก๊งแค่นั้นเองแต่ถ้าจะมองแบบ
คู่สงครามเพื่อนคู่หยุดสงคราม
หาว่าเหลี่ยมหรืออะไรเงี้ย
แต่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 ตอนนั้นไม่ได้บอกว่าขายข้าวแกงไงเข้าใจไหมล่ะ
พี่พี่เอาให้มัน พอแบบพี่ผมว่าแม่งน้องมันเด็กอะพี่เด็กอะเดี๋ยวมันได้เข้าใจวันหนึ่งพี่
ตอนนั้นไม่ได้พูดสักคำเลยว่าขายข้าวแกงแล้วก็ถามด้วยว่าต่อไปก็ถามว่าราคาเท่า
อืม
วันหนึ่งเดี๋ยวมันได้
ไหร่แล้วถาม
นั้น
เข้าใจพี่
ว่าตีออกไหม
นั้นก็ตามนั้นเถอะนั้นก็เอาเถอะ
แล้วตอบขายไม่ออก
อะไร
ตอนน่ะอย่างที่เป็นอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดเพื่อน
ก็ผมพูดในผลผมผมผมไปหมดแล้วนะ
คุยคุยกันเลยพี่
ไม่ไหว
คุย
ไม่
เลย
กันเลยครับ
มันมันไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะ
พี่ก็ก็ พูดได้หมดเลยก็ได้พี่ ทุกเรื่อง
ไม่เป็นไรแค่แค่เนี้ยแหละไม่คุยดีกว่า
น้องๆมันจะได้รู้ด้วยไงทุกคนจะได้รู้ด้วยว่าเป็นไง
อ่าอ่าคุยเลยก็ได้พี่คุยเลย
บางเรื่องมันก็พูดไม่ได้อะไรเงี้ย
พูดเลย
ใช่มันพูดไม่ได้มันพูดไม่ได้
อืมไม่เอาดีกว่า
อย่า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 เลยไปเราไป
ไม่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 ใช่เรื่อง
เอา
คุยกันที่อื่นดีกว่าไหม
ไม่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องตรงนั้นไม่ตรงนั้น
เอาแค่นี้พอดีกว่าตอสเชื่อพี่
ไม่ชัวร์ชัวร์ใช่ไหมพี่จะไม่มีแบบมาน้อยใจอะไรมันทีหลังแบบด่ามันทีหลังถูกปะ
ไม่ไม่ไม่น้อยใจไม่ไม่ไม่น้อยใจก็คือพี่กับมันก็คือตัดกันแค่นั้นเอง
ก็ต่างคนต่างคนต่างอยู่ก็ถือว่าประมาณนั้นก็ได้
โอเค โอเคจะไม่มีแหลมนะ
จะได้ไม่ต้อง
ถูกไหมพี่พี่ชายจะไม่มีพูดเรื่องเก่าโอเคไหมครับ
อืมประมาณนั้น
พี่เป็นคนไม่ไม่พูดอะไรกับเขาอยู่แล้วแค่นั้นเองเขาก็อย่ามาพูดอะไรกับพี่แล้วกัน
อ่าโอเค แล้วแล้วคนอื่นมีใครติดใจไหมครับ ในบนเฮกับ OPPO อะคือมันน้องออกน้องมันออกมาแล้วอะอันนี้อันนี้ไม่ได้ถามแบบคนส้นตีนนะอันนี้ถามแบบพูดตรงๆเลยใครแบบไม่พอใจแบบมีปัญหาอะไรก็ออกออกมาคุยได้เลย
เอาจริงๆนะพี่ต๊อดติดใจทุกคนแหละ
อ่าพูดได้เลยลำ
ติดใจทุกคนเลยพี่แต่แค่พี่เกตบอกไม่เป็นไรก็คือไม่เป็นไรแค่นั้นเอง
พี่อยากให้พูดเลยเพราะว่ามันมันมันอยากให้มันจบวันนี้ไงน้อง
มันติดที่ผมก็ไปเรียนไงแต่ว่าผมไม่ได้บอกเหตุผลความจริงไง
แบบ
แต่ผมก็จริงๆผมก็ออกไปทำงานจริงนะว่าตอนผมออกแก๊งผมตอน
อืม
นั่นแหละตอสเอานี้ดีกว่าคือตามที่พี่บอกดีกว่านั่นแหละจบดีกว่าให้มันแค่ตรงนั้นพอ
ผมออกแก๊งผมก็แทบไม่ได้เข้ามาเลย
เนี่ยพี่พี่เกตเหมือนเขาพูดเหมือนเหมือนถ้าโป
ลำลำพูดตรงๆเลยกันนะ
ใช่พี่เหมือน OPPO ไม่รู้อะ OPPO นึกนึกสภาพนะ
เออตรงตรงตรงเลย มันจะมันมันคาใจนะถ้าพูดอย่างนี้มันเหมือนไม่จบจริงๆนะ
ใช่ใช่ เรานึกสภาพเราอยู่แก๊งเดียวกันบอกไปเรียนอีกวันไปอยู่แก๊งฝั่งตรงข้ามอะ OPPO รู้สึกไงถ้าเป็น OPPO อะ
มันมันอีกวันยังไงพี่มันตั้งเกือบเดือนเลยนะ
ไม่เปรียบเทียบ
อืม อ่าเอาโปเคลียร์ไปเลยมันจะได้จบวันเดียวน้อง
เปรียบเทียบเนี่ย
ไม่ถ้าถ้าเปรียบเทียบจริงๆผมมันมันมันไม่วันนะพี่มันนานมากเลยนะ
ไม่ใช่พูดถึงเปรียบเทียบเนี่ยจะรู้สึกไง
อ่า ก็รู้สึกก็ก็นั่นแหละครับแล้วมันก็รู้สึกอย่างนั้นแหละครับพี่แต่ว่า
นั่นแหละมันก็นั่นแหละตามนั้นแหละมัน
แต่ผมก็โดน ผมก็ผมก็โดนแซะหน้ากูอะไรเงี้ยมันนั่นแหละผมก็โดนผมโดนแซะมาเยอะขนาดนั้นอ่ะ
ฮะ
ฮะฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ
นั่นแหละครับ
อะไรนะ
เฮ้ยแฟนหน้าโก
แล้วมึงไม่พูดเรื่องที่มึงแซะเอ็มดีตอนอยู่ไหนแต่มึงเห็นบ้างอ่ะ
ผมแซะว่าอะไรอ่ะ
ให้พูดตรงนี้จริงเหรอ
พอพอเถอะเชื่อเชื่อพี่ตัดเถอะ อย่างเงี้ยแหละ
ไม่เป็นไรไม่ต้องไปพูดถึงหรอกพี่
เขาอยู่ฝั่งนี้เขาพูดถึงฝั่งนู้นเขาอยู่ฝั่งนู้นเขาพูดถึงฝั่งเรามันก็ไม่
ไอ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 เรื่องเนี้ยผมเอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่ใช่เรื่องเรื่องเนี้ยผมผมรับได้นะไอเรื่องแซะเรื่องอะไรเข้าใจเพราะว่ามันอยู่คนระหว่างแก๊งไงพี่
มันอยู่คนละแก๊งมัน
ใช่ใช่
ปกติ
มันเป็นมันมันเป็นอย่างนี้ปกติอยู่แล้วครับ
ก็ก็ก็พี่ถึงบอกไงก็คือตอนเนี้ยก็คือมันจบแล้วก็ให้มันจบไปเถอะแค่นั้นเอง
อ่า ครับอย่างอย่างอย่างรีวายก็เคยอยู่ เอส เอ็ม ดี ผมก็ไม่รู้ว่าน้องมันจะไปพูดอะไรบ้าง ถูกไหมผมก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น เก่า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 ใครใหม่เราแค่นั้นเองพี่
ไม่ไม่ครับแต่พี่อย่างถ้ารีวายพี่มองมันน้องมันเคยอยู่ทั้ง เอส เอ็ม ดี ทั้งกากีนังที่มันมานะ
อืม
อันนี้พี่พูดเลยว่า
อ่ะเข้าใจเข้าใจก็
มันไม่เคยพูดหรือพาดพิงหรืออะไรอ่ะคือ
อย่าง ครับ
มันไม่พูดมันมันไม่เคยพูดถึงฝั่งงู้นอ่ะเสียเสียหายอ่ะแค่นั้นเอง
อืมอืม
ไม่พี่แต่
ถ้ามันไม่พอใจหรืออะไร
ไอ OPPO อยู่นี่ก็ไม่ไม่ได้พูดอะไรถึงพวกพี่เลยนะ
เออ
พี่เกต
ใช่เปล่าใช่เปล่าจริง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 เปล่า
ไม่ จอย
จริงก็ไม่จอย
คือพี่อยากจะบอกว่าถ้าสมมติว่าถ้าไปดีๆ ก็บอกดีๆแต่ถ้าจะมาบอกกลับไปบอกกับคนอื่นว่าเนี่ยที่กูมาไปบอกกับไอ้กาเบรียลที่กูมากูอยากกระทืบไอ้เกตเนี่ยแม่งเหลี่ยมใส่กูนู่นนี่นั่นแบบเออกูกูเกลียดมันอย่างเงี้ย คือเรื่องเรื่องแค่เนี้ย เรื่องแค่เงินสามแสนเนี่ยนะแล้วแล้วมึงคิดแบบ
ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ชายไม่เอาพี่พอพอแล้วพี่พอแล้วพี่ปล่อยไปเถอะพี่ใคร
ไปไปพอ
ไม่มีอะไรหรอก
โอโอเคเนาะลำไม่มีใครไม่มีใครติดอะไรแล้วเนาะ
ครับพี่ต่างคนต่างต่างอยู่ดีแล้ว
ขอให้มันจบจริงนะ
ครับพี่ตา
โอเคครับขอบคุณครับ โอเค OPPO
ได้ไหมขอบ
โอเคนะน้อง
พี่เจน
ขอบคุณครับน้องชายราม
ครับผมครับ
ขอบคุณครับสภา
ครับพี่
สภาผมมากครับ
เรา
เฮ้ยเรามานี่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 
ไม่ได้หรอก
ไอ้ที่มันก็ไม่มีใครโอเคหรอกกูบอกเลย
เออเขาให้เขาเลี้ยงงูไว้อะ
ไม่เป็นไรเว้ยไม่ต้องไปอะไรแม่งหรอกปล่อยแม่งไปเดี๋ยวมันสักวันหนึ่งมันก็โตเองอะ
ผมติดใจผมติดใจแต่ว่าพูดไม่ทันว่ะ
พี่เกตงอมนะกูบอกเลยนะเนี่ย
โคตรต้องสามพี่เกต
นั่นอ่ะ
ปล่อยมันเลยพี่
กูเล่นจริงนะกูบอกให้
เป็นด้ามน้องชายพอแล้วน้อง
พอแล้ว
ย้อนย้อนเวลากลับไปได้ไหมเดี๋ยวติดใจอีกคนนึงเอาแม่งหน่อยดิ
ให้รู้เลยว่ากูเกลียด
เออปล่อยมาเถอะเตง
อืมอืม
พี่เดี๋ยวผมจะออกแก๊งนี้ผมจะไปล้างสิบล้อ แล้วอีกอีกวันไปเข้าแก๊งไหน
วิ่งตาก้า
มึงจะลาสิบล้ออีกวันมึงโผล่
ผมจะไป
พี่เกตพี่เกตพี่เกตที่ที่เราคุยกันอ่ะก็นั่นแหละมันมันพูดเรื่องเรื่องสปริงแบบที่เล่าให้ฟัง แล้วของที่มันมันมันพูดมาได้แบบเฮี้ยจัดเลยนะกูพูดจริงๆของที่มันได้ไปมันไม่คิดบ้างไวะไอ้เฮี้ยไม้ที่มันถือเลยมันมันไม่ได้มาจากแก๊งเหรอวะ
ไม่ถ้ามัน
สปริงไม่ราคาไม่กี่แสนไอ้เฮี้ยทำให้เป็นเงี้ยทุเรศชิบหาย
กูบอกอย่างนี้นะ
แต่ขายข้าวแกงก็ราคานั่นแหละตั้มล้านหนึ่งอะไอ้เหี้ย
มันมันรู้อยู่แล้วอ่ะพูดแกล้งมันยาวอ่อนไอ้เหี้ยทำแบบโคตรขยะไอ้เหี้ย
จะเอากำไรเหี้ยอะไรวะ
เห็นแก่ตัวชิบหายเวลามีปัญหาอะไรวิ่งวิ่งหาพี่เกตพี่เกต ช่วยหน่อยพี่ เสียพนันเสียอะไรทุเรศไอ้เหี้ยเสียไม่รู้กี่ล้าน
ใช่มีมีวันนั้นวันหนึ่งมั้งที่กูที่กูไปยืมมันแค่รอบเดียว แค่นั้นเลยกูยืมกูคืน แต่เนี่ยคือกูให้
มันยืมอะไรมากกว่าพี่อีกพี่ให้มันตลอด
ตลอด
เออถูกปะล่ะ
จริงมันทุเรศป่วย
กำลังไปกำลังไป
เนี่ยครับพูดมันนั่นแหละ
อากาศแม่งหนาวไอ้เหี้ยปากสั่น
คือถามว่าติดที่อะไรไหมอย่างตรงว่ากูไม่ติดแต่กูแค่เกลียดแค่นั้นแหละพอแล้วไอ้เหี้ย จริง
มันไม่เกี่ยวว่าอยู่อยู่ไหนพูดอะไรยังไงหรอกแต่ว่าอันนี้มันคือนินินิสัยที่ไม่ไม่ใช่อย่างเงี้ย
OPPO คือลูกพี่เกตเหรอพี่
คือคือจะพูดจะพูดว่าถ้า
ใช่ มันคือลูกพี่กับพี่เกตเนี่ยแหละมันมาขอเว้ย
โอ้ยใจเย็นพี่ชายไม่เอานะ
ป้าโตเกียวครับมีลูกคนใหม่เนี่ยรออยู่เนี่ย ป้าตะเกียว
พี่กูให้ทุกอย่าง
ป้าตะเกียว
โตมัม
พอแล้วพี่ชาย
มีลูกคนใหม่เนี่ย
ไปให้หมดพี่เกต
ไม่พี่
พูดไปให้หมด
ทำลูกคนนี้คบได้
ไปให้ใช้ตั้งกี่เดือน
ลูกคนนี้คบได้นะบอกก่อน
มัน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 จะมันจะถ้าพูดถึงตรงนั้นมันจะโดนเยอะไงปล่อย
เรื่องนี้ผมไม่อยาก
ใช่ใช่
มันมีแค่ตรงนี้แหละ
เยอะแยะเยอะแยะ
มันมันเยอะกว่านี้แต่กูไม่อยากจะพูด
เออไม่ต้องพูดหรอกมันมัน
พี่ตั้มพี่ตั้มผมตีไม้มาแล้วสองทีพี่ว่าไงเนี่ย
ป่วยทุเรศไอ้เหี้ยเอาตรงไหม เงินสามแสนไอ้สัตว์ทุเรศจริงไอ้เหี้ย
พูดเอามาพูดได้ไง
กูบอกให้ไอ้สัตว์เนี่ยกูพูดตรงนี้แล้วกันกูหมั่นไส้ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ฟังฟังพูดพูด
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างนอกโทรมาขอตังค่า เค เอฟ ซี กับเมียกูสองสามรอบเมียกูโอนให้ฟรีๆไม่คิดเหี้ยอะไรทุเรศ
ใจเย็นพี่ชายใจเย็นพี่ชาย
ไม่ก็ก็ก็บอกแล้วบอกแล้วมันมันมัน
จริง
น่าเกลียดน่าเกลียด
แปดร้อยอ่ะมึงว่าไง
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
บอกว่ามันน่าเกลียดไอ้เหี้ยมันพูดไอ้เล่มันพูดค่าควงค่าอะไรสัตว์
พี่ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่แต่ใจเย็นพี่
กูก็โง่ไงกูก็โอนให้มันไง
พี่มันก็ธรรมดาเลย
อย่าว่ากันว่างี้เลยพี่ผมผมขอตังค์กิน เค เอฟ ซี อะไร
ประมาณ
ผมได้
ใช่
พี่ชาย
ผมได้ฉายาพี่เกตพี่โตเกียวแล้ว
โอนให้ผมดีกว่าพี่โอนให้ผมดีกว่าผมหิว
เกตเกียวชุดจูใจ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ผมขอชุดจูใจนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พอยหมดแล้วพี่ขอขอตังค์เติมพอยหน่อยพี่โตเกียวพี่
ขอตังค์เติมพอยได้พี่
ฮัลโหลพี่ผมขอถามหน่อยได้ไหมว่าพี่ไปทำท่าไหน
ป้าป้าโตมาโตเกียวขอ เค เอฟ ซี
แล้วตอนนี้ใครหิวดึกๆก็โทรหาพี่โตเกียว
อยากกิน เค เอฟ ซี โทรแบบมาโตเกียว
เดี๋ยว
ขอตังค์เติมพอยหน่อยพี่
ฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเบิกรถมานะเดี๋ยวพี่ตั้มพาไปดูช้างวันนี้
พอยหมดพรุ่งนี้พี่ขอตังค์เติมพอยหน่อยครับพี่ชาย
พี่ผม
ไอ้ทุเรศ
ตายนะพี่ผมตายนะผมจะตายนะ
เหี้ย
ไอ้เจ๊เงินเดือนเยอะกว่ากูอีกนะมึง
อะไรครับพี่ขอโทษครับ
ใช่เหรอเรื่องเงินสามแสนจริงเหรอทะเลาะกันเรื่องนี้จริงเหรอหมายถึงว่าต้นเรื่องอะนะ
ผมบอกให้นะผมโคตร
ข้างเฉย
ไม่แจ็คพี่จะบอกให้คือถ้าจะไปก็บอกดีๆแค่เออผมไปไม่ต้องมาแบบ
บอกไปอยู่เอ็มบีแค่นั้น
มามาออกลูกแบบกูลงกูเหลี่ยมหรือเหี้ยหรอกแบบค่าของพวกเนี้ย
คุยกับพี่ตั้มทีแรกคือเก่า
พี่ช่วยเหลือคนในแก๊งมาเท่าไหร่อ่ะ ไม่เคยคิดกับ
คือมันไม่เห็นตัวเองเป็นเป็นป้าแล้วตอนนี้
โอ้ยกูก็ไม่เห็นเป็นลูกเหมือนกันไอ้เหี้ย
เอาผมดีกว่าพี่เอาผมดีกว่าผมเป็นลูก
เออเอามันเอามันกูเอาโปโลมาเป็นลูกกูด่าโปโลอย่างมันกว่าอีก
โปโลเรื่องเกิดอะน้องเรื่องเกิด
ด่าผมดีกว่าด่าผมดีกว่า
ดูเรื่องนี้ป่ะพี่
ด่าผมได้แต่ให้เงินผมซื้อ เค เอฟ ซี ด้วย
อ่ะได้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 อ่ะดูด้วย
เค เอฟ ซี ได้โอนให้โปโล
ได้ห้าทีแล้วไงน้องมันก็ต้องตีอีกทีนึงอ่ะ
พี่เมโลขำพี่ไอ้กาพี่
รอด
โอ้ยก็มึงบอกอะไรศึกพ่อลูกอะไรบากี่กับใครนะอีเหี้ยเราก็หลุดเลย
โปโลเลียวไว้น้องโปโลเลียวไว้โปโลเลียวไว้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 
อีกเรื่องหนึ่งเลย
ดูดีกว่า
อ้าวหลังจากนี้ใครจะเลียก็เลียนะ
เรียพี่เกตได้นะ
เหรอพี่พี่โปโลโปผมโปมาบอกผมเมื่อคืนบอกว่าเดี๋ยว
ด่าไม่ว่า
ถ้าเกิดว่ากูได้ปืนปุ๊บเดี๋ยวกูจะไปเลยแหละ
เจ็ดเพื่อนนี่นี่ลูกกูคนใหม่นะเนี่ยลูกคนใหม่น่ะเพื่อน
เอาเลยเพื่อนเอาเลย
อีกเรื่อง
กูจ้างเขาสองหมื่นเลี้ยงดูลูกกับเพื่อน
เอาเลยพี่
คนบอกว่า OPPO คิดเล็กคิดน้อยเรื่องเงินสามแสนแต่โปโลอมกล่องตีวุฒสามกล่อง
ครับพี่
ชอน
ปืนบอกอะไรนะ
ไอ้คุณเคเขาให้มาทวงเงินให้
เฮ้ยหมดแล้วมึงมึงก็ให้
แล้ว แล้วแล้วแล้ว
ร้านกัน
แล้วมัน
ไม่มีรู้ได้ไงอะเรื่องเนี้ย
ให้มาทวงกับชอนอะ
สามกล่องโปโลเอาโบส
ห้า M ใครเป็นคนติด
อะไรนะครับพี่
คุณเคอ่ะเขาติดพี่อยู่หกสิบ M ใช่ไหม แล้วตอนเนี้ยเขาเคลียร์พี่มาแล้วยี่สิบอ่าสามสิบ M แล้วเขาบอกอีกห้า M อ่ะ ให้ไปเอากับ OPPO แต่ OPPO มันบอกว่าให้ไปเอากับเอง เพราะเองอ่ะติดเงินไอ OPPO อยู่ สรุปเองติดไอ OPPO ไหมหรืออะไร
แล้วแล้วคุณเคอ่ะใช่นั่นแหละแล้วคุณเคเขาหักหักที่เขาติดผมไปแล้วนะ
เออ แต่ก็แต่ก็อีก ห้า M ไงคือไอ OPPO
ก็นั่นแหละไอ้ ห้า M นั่นแหละเขาเขาหักไปแล้วนะเขาบอกให้หักยอดผมอ่ะ
เท่าไหร่ยอดเท่าไหร่
ก็จากสิบหกเหลือสิบเอ็ดอ่ะหักหอยโป้ไปอ่ะ
ก็คือเขาให้หักไปแล้วใช่ไหมเพราะคุณเคเขาบอกพี่ว่าให้ไปเอากับไอโป้พี่ก็บอกว่า
ไม่เขาเขาบอกผมว่าเขาให้เขาหักของผมเลยอ่ะพอไอ้โป้บอกให้มาหักที่ผมอ่ะ
ก็ลอง ลงไป อืมก็คือไอโป้มันติดเองอยู่ถูกต้องปะ
ใช่
เองติดมันอยู่
ใช่ใช่ผมติดมันอยู่ แต่ว่าผมหักให้คุณเคไปแล้ว
ไอชอนเองก็รู้ใช่ปะล่ะเองเองก็ตัวดีกับมันอ่ะจริงปะล่ะแล้วดูสิ่งที่มันมันมันมาพูดกับเงินสามแสนหรือค่าสปริงอะไรมันไม่สมควรอ่ะ
ผมยังช็อกเลยว่าอ่ะพูดกันเรื่องเงินสามแสนจริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมคืนเงินพันหนึ่งก่อนนะผมกลัวว่ะผมกลัวมีเดี๋ยวผมคืนพันหนึ่งก่อน
ไม่ หรอก
ผมกลัว
ผู้พันแซนเดอร์รออยู่นะ เค เอฟ ซี
กูคืนก่อนพี่เดี๋ยวผมกลัว
หิว เค เอฟ ซี
อย่าบ้ากูไม่ใช่พวกล้ำเลิกบุญคุณอะไรค่ะ
ที่ไหนมีผลประโยชน์ที่น่าจะมีคนเห็นแก่ตัว
ถ้ามันไม่ใส่กูก่อนอ่ะ มันไม่เป็นอย่างนี้หรอก
ที่ไหนมีไก่ที่นั่นมีผม
แล้วเวลา
หิวไก่
พี่โตเกียวพี่แล้วผมถามจริงแล้วเวลาที่พี่เกตใส่พี่นี่เป็นไงพี่
ฮะ ใส่หน้ามึงไงมี่
ไม่หมายถึงว่าต้องทะเลาะกันหรือเปล่า
เงินไม่กี่บาทพี่มันซื้อใจคนไม่ไม่ไม่คิดอะไรไปชิว
ชิวๆไม่คิด
มันหลายบาทอยู่นะไอ้เจ็ด
อะไร
เออมันหลายบาทนะเพื่อน
พี่พี่เจโปมาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลขบัญชีพี่โตเกียวอะไรเดี๋ยวโอนให้
โอ้ย
กูไม่เอาหรอกไอ้เหี้ย
มีมีมีเลขอะไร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 
อะไร
เลขเลขเลข
แปดเจ็ดศูนย์
อ่ะเดี๋ยวมีโอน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 ให้บัญชีเดิมนะโอนด้วย
หนึ่งบาทนะ
อ๋อเปล่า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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำอะไรอ่ะทำอะไรต่อ
อ่ะอีกเจ็ดนาทีงานร้าน
เอ้ยฮิโรชิมันตีวันไหนอะวันพรุ่งนี้อะวันไหน
สิบเจ็ดปะ
ถ้าพี่เกตจะตีก็หลังโอเทคก็ได้นะพี่เอาจริงอะ
แต่จริงๆก็ว่าจะไม่พูดนะเรื่องนี้ถ้าตอนไม่ถามมาตรงนั้น
พี่จริงพี่
จริงไหมล่ะ
จริงพี่
เสียงเสียงลูกใครอ่ะ
เลี้ยงลูกดีกว่าพี่เครียด
ฮัลโหลเรียนลูกกูเองฮัลโหลดิทั้งเอ็ม
เออพ่อพ่อพ่อเองชื่ออะไรเนี่ย
ยุบมั่วดิ
ฮะพ่อชื่ออะไรนะ
นี่
แม่ฆ่าพ่อ
พี่พี่พี่เองหลอกหลอกพ่อเองเนี่ย
ก็คืนแม่ฆ่าพ่อไหมน้องบอกบอกแม่โอนตังค์ให้พี่หน่อยอยากกินไก่
เมื่อคืนพ่อจะฆ่าแม่
ไอ้พูดอะไร
มีแต่ไก่ทอดหาดใหญ่ออกว่าตอนนี้
เมื่อคืนพ่อจะฆ่าแม่
อะไร
แทงกันเลยเด็
พ่อบีบคอแม่เหรอ
แทงแทงกันใหญ่เลยเด็
พ่อกระโดดทับแม่ไม่หยุดเลยอ่ะ
เมื่อคืนเสียงดังป่ะน้อง
พวกนี้เอาสุดเลยเหรอ
ไม่พวกลูกกูก็หลับแล้ว
อะ
ลูกตื่นมาแบบสะดุ้งตื่นมาทุกคืนอ่ะเสียงไล่ตุ๊บตับตุ๊บตับอ่ะ
ตีกันไง
โอ้ยแบบไหน
เหี้ยอะไรเดินวนจะหาวิธีหนีไอ้สัตว์จะหนีไง